สวัสดีครับผม Gobgab นะครับวันนี้ Gobgab จะมาสอนหมัด ping นะครับอย่างแรกครับปรับ ping ไป100นะครับนี่ครับปรับ ping ไป100สตาร์ทครับสตาร์ทเลยครับปรับ ping แล้วนะครับ มาครับ2 2 2 2เอ้ยมาสองสองเลยสองสองอะนะครับดู
จริงครับพี่
ping ผมครับวิ่งวิ่งเก้านะ ping ผมวิ่งเก้ามาครับ
อ้าว พี่เพื่อนเพื่อนมันหายพี่
มาครับน้องมาต่อยพี่เลยน้อง
ได้ครับพี่ได้ครับ
ping ผมวิ่งเก้าเองนะครับวิ่งเก้าวิ่งเก้า
ในระหว่างไม่ดีว่ามึงจะให้กูทำยังไงกับเรื่องที่มึงยังไม่เข้าใจไปแล้วทำไมมึงทำไม่ได้อย่างเขาไอ้ที่มึงเล่นน่ะจำเอาไว้จะคิดว่ามึงจะไม่เป็นไรสนุกใช่ไหมไอ้ที่มึงทำแล้วว่าจะควายเปล่าอย่าเลยเดี๋ยวอายเขาคือจะไปรู้ว่าเป็นอะไรแต่ที่แน่ๆกูให้มึงทายว่าถ้ากูพูดแล้วใครจะอายแล้วอย่ามาโทษกูนะไอ้สัตว์ที่เพลงกูทำให้พ่อมึงตายแม่มึงตายป้ามึงตายโคตรมึงตายเพราะมึงควายชิบหายแล้ววายวอดนะ Can you feel me now Can you feel it fucking real get the deal with ไม่ว่ามึงจะมองเข้าไปทางไหนก็ไม่มีทางที่มึงจะหนีไปใน music ว่าใน music แล้วกูไปทำอะไรให้มึงมาแต่ fucking homo ระวังไว้หน่อยนะ music I got sick old flow ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป they can't sleep no more oh.
นี่ครับเป็นไงครับของจริงครับเป็นไงครับผมบอกไปเลยครับ
โอ้
ping 9นะครับ
พี่แฟงพี่แฟง